สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันนี้นะครับ วันนี้แมงกาบี้ก็จะมานะครับ พูดถึงเรื่องตารางงานของน้องต้นข้าวล่าสุดนะครับของวันนี้เนาะนะครับตอนนี้แมงกาบี้ตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลายเป็นคนใหม่แล้วเนาะนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจาก วันนี้เลยน้องต้นข้าวมีงานกลางวันนะครับ ก็คือช่วงบ่าย 3 โมงนะครับทุกท่าน วันนี้ 22 มิถุนายนนะครับ คอนเสิร์ตเต็มวงนะ ก็คือเป็นวงของโรงเรียนนะ ทุกท่าน โรงเรียนที่น้องต้นข้าวเรียนอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาชื่อว่างานเทศกาลหนัง สารา 60 พรรษานะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ น้องต้นข้าวนะครับ เวลาที่ขึ้นร้องเพลงที่แน่ชัดก็คือ 15 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกานะครับ บ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็น 1 ชั่วโมงเต็ม นะครับทุกท่าน FC ท่านไหนที่อยู่อำเภอเมืองนะครับ อยู่ที่แถวกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ สามารถนะครับมาดูน้องร้องเพลงได้นะครับทุกท่าน ก็เสร็จจาก งานที่กาญจนบุรีแล้วนะครับ ช่วง เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับ น้องต้นข้าวนะครับ ก็ไปออกงานกับวงสอนสุพรรณโชว์นะครับผม ที่วัดลางหมันนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ น้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะครับ นี่มีตารางไว้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากน้องต้นข้าวก็เป็นรำวงสอนสุพรรณโชว์ต่อนะครับทุกท่าน โอ้โห ต้องบอกว่าน้องต้นข้าวตอนนี้งานเข้าแบบรัวๆเลยนะครับทุกท่าน ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ผมวิ่ง2งานนะครับ ตามที่ผมจับ GPS นะครับ เดี๋ยวต้องจับ GPS ดูก่อน นะครับ ที่จับ GPS ดูเมื่อคืนประมาณ 50 กว่าโลนะ แต่ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ค่อนข้างไกลอยู่ประมาณ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็ถ้าไม่รีบไม่ร้อนก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ดูซิ วัดลางหมันเนาะ โอเค วัดลางหมัน โอเค 5มันบอกว่าใช้เวลา53นาทีอันนี้รถยนต์นะ แต่จริงๆแล้วกี่กิโล60กิโล นะครับ60กิโลเห็นไหมครับ นี่นะครับ60กิโลนะทุกคน ก็เดินทาง1ชั่วโมงอ่ะ1ชั่วโมงกว่าๆเลยแหละ มันจะ54เป๊ะไม่ได้ครับเพราะมอไซค์นะครับยังไงก็กว่าครับก็เลทไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เผื่อรถติดบ้างแล้วก็ ความเร็วอาจจะไม่สม่ำเสมอบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับ วัดรางหมันนะครับ เห็นเขาบอกว่าวัดนี้นะเขาบอกว่าเป็นอีกวัดที่สวยงาม เหมาะแก่การไปไหว้ขอพร วัดดังนะครับอันนี้เป็นวัดดังเนาะ ในเรื่องขอโชคลาภและวัตถุมงคล เลยมีคนไปกันเยอะโดยเฉพาะสายมู โบสถ์งดงามด้วยศิลปะ ปูนปั้นขาว เป็นรูปพญานาคที่อ่อนช้อยสวยงามมาก นอกจากนี้ยังมีท้าวเวสสุวรรณอีกหลายองค์ เดินทางสะดวกอยู่ในอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับนี่คือรีวิวจากคนที่ไป นะครับ เฮ้ยสวยอยู่นะทุกคนนะครับสวยอยู่นะเนี่ยดูในรูปนะครับ เห็นไหม แต่ว่าเราไปกลางคืนแล้วอ่ะคงไม่ได้ถ่ายวิวสวยแล้วแหละเพราะว่าเราก็ไปถ่ายน้องต้นข้าวอะเนาะ นะครับคงจะถ่ายแค่ช่วงน้องร้องเพลงเท่านั้นแหละนะครับ โอเคนะครับนี่เราก็ให้ดูภาพในเน็ตกันแล้วกันนะครับเห็นไหมทุกคน มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ จริงๆวัดถ้าไปช่วงกลางวันผมก็พอที่จะถ่ายได้หรอกแต่ว่าเราไปกลางคืนเนาะ นะครับเนี่ยครับ สวยนะจริงๆสวยครับวัดนี้นะครับ โอ้อันนี้มีหนุมานด้วยนะครับได้ให้ดู อันนี้สวยดีหนุมานเชิญธงนะฮะ นี่นะครับหนุมานเชิญธง เป็น จิตรกรรมสวยนะครับ กราบนมัสการหลวงปู่แพ้วนะครับ ปาวโลนะครับไหว้ พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวิหารอายุยืนนะครับ ก็จะมีหลวงปู่แพ้วนะครับทุกคนที่วัดรางหมัน นะครับ 60 กิโลนะครับ เอางี้เรามางานช่วงเช้าก่อนนะครับเราก็ต้องวางแผนกันนะครับ ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ทำคลิปเสร็จนะครับก็จะได้ไปถ่ายที่หน้างาน นะครับก็คือไลฟ์สด1ชั่วโมงเต็มนะครับแล้วก็ทำคลิป1ชั่วโมงเต็มนะครับให้ FC ได้ดูกันย้อนหลังด้วยนะครับ ก็ผมก็ต้องดูเวลาเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ ห้องพักเนี่ยนะครับมันเช็คเอาท์ออกเที่ยงนะครับที่ผมทำคลิปอยู่ตอนเนี้ย 10:30 แล้ว ผมก็คิดว่าโอเคผมทำคลิป ผมโหลดคลิปเนี่ยผมก็คงจะออกไป ตอนก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็ไปถ่ายงาน แล้วก็ ถ้าผมจะโหลดงานนะผมจะขี่มาโหลดที่ โรงแรมนี้ก็ได้นะแต่ว่าเราต้องจอดรถแล้วก็นั่งโหลดข้างนอกเอา หรือ ผมจะไปโหลดที่ Big C เพราะว่า Big C เนี่ยมือถือผมมันเชื่อมต่อกับ AIS มันจะเชื่อม Wi-Fi อัตโนมัติ นะครับของศูนย์ AIS นะ เพราะว่าวันนี้ผมจะต้องไป อัพซิมนะครับก็คือซื้อซิมเน็ตที่แรงที่สุด ไปสอบถามมาก็2กิกะไบต์นะครับอยู่ที่ 2,900 ถ้าเกิด จ่ายรวมภาษีก็เกือบเกือบ 3,000 นะครับประมาณนี้นะค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้ผมลงทุนนะ เดี๋ยวดูซิว่าเน็ต2กิกะไบต์จะแรง จะลื่นไหลไหม นะครับโหยอมจ่ายเกือบ 3,000 ถ้าไม่ลื่นอีกทีผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเน็ตแล้วนะ ครับ มาเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟ นะครับนี่ ของเซเว่นนะครับผมไปซื้อมาเมื่อเช้า ปึ๊บ ถึงใจ อเมริกาโน่ นะครับไม่หวาน ไม่หวานนะครับเพียวๆนะชงปุ๊บใส่น้ำเย็นดื่มได้เลยนะครับ แต่ห้องเนี้ยผมชอบนะ อยู่สบายดีนะครับ นะครับ FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะทบทวนตารางงานนะครับของน้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ FC ที่มาชมช่วงท้ายๆคลิป นะครับจะได้รู้นะครับว่า น้องต้นข้าวเนี่ยมีคิวทั้งเช้าแล้วก็ทั้งไม่ใช่เช้ามีคิวทั้งบ่ายแล้วก็ช่วงกลางคืน นะครับ เช้าแล้วก็กลางคืนนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปแปลกเนาะเพจนี้ผมไปกดติดตามแล้วมันไม่ค่อยขึ้นนะ มันไม่ค่อยขึ้นโชว์นะครับ นี่ โอเคมันจะได้บอกตารางงาน FC ได้ถูกนะครับ ก็ดูตารางงานไปด้วยกินกาแฟไปด้วยเนาะนะครับ กาแฟอย่ากินเยอะครับทุกคน กินน้อยมันก็มีผลดีกินมากก็มีผลเสียนะครับ มาเราทบทวนตารางงานน้องต้นข้าววันนี้ล่าสุดนะครับ22มิถุนายน2568คอนเสิร์ตนะครับเต็มรูปแบบเต็มวงนะครับงานเทศกาลหนังศาลา60พรรษานะครับจากโรงเรียนของน้องนะ ครับวงดนตรีนะครับ จัดขึ้นที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม รู้สึกว่ามันเป็น ริมน้ำใช่ไหมนะครับ ไอตรงงานนะ แล้วก็อยู่ใกล้สกายวอล์กด้วยนะสกายวอล์กที่มันเป็นพื้นกระจกอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายแล้วไปเดินดูเนาะสกายวอล์กมันจะเสียวไหมนะครับ โอเคหลังจากที่น้อง งานบ่ายเนี่ยเริ่มบ่าย 3ถึง4โมงเย็นนะครับทุกคนบ่าย 3ถึง4โมงเย็น1ชั่วโมงเต็มแล้วก็ต้องเผื่อเวลาถ่ายรูปอีกนะ คือน้องเล่นเสร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าจะขี่รถไปต่อที่นครปฐมเลยนะต้องถ่ายรูปกับ FC ก่อนอย่างน้อยสัก เลทเวลาให้สักครึ่งชั่วโมง นะครับหรือ20กว่านาทีหรือ20นาทีนะครับในการถ่ายรูป นะครับเพราะว่าจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลามาก นะครับถ้าเกิดว่าไม่ถ่ายรูปเลยก็สงสาร FC คนที่มารอถ่ายรูปเนาะมันก็ต้องมีการขอถ่ายรูปเพราะว่า มันเป็น2งานอะนะครับก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็น2งานนะครับ โอเคเสร็จจากช่วงบ่ายแล้วนะครับเดินทางต่อไปที่ วัดลางหมันนะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ วง สอนสุพรรณโชว์นะครับทุกท่าน น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับร้องเพลง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็คือที่ละ1ชั่วโมง อำเภอเมืองนะครับกาญจนบุรี1ชั่วโมงอำเภอกำแพงแสนนครปฐม1ชั่วโมง น้องต้นข้าววันนี้ต้องบอกเลยว่า ต้องใช้พลังงานเยอะ นะครับต้องใช้พลังงานเยอะเลยนะครับในการที่ขึ้นเวที นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าน้องต้นข้าวเนี่ย แต่ถ้าเวทีแรกเราไม่ห่วงหรอกเพราะว่า มันขึ้นครั้งแรกเนาะมันยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าไปรอบกลางคืนน่ะ น้องจะไหวไหมนะครับเดี๋ยวรอดูนะ แต่ผมเชื่อว่าน้องน่าจะไหวนะ ในความเชื่อมั่นผมว่าน้องมีพลังที่เอาอยู่เหมือนกัน นะครับอาจจะมีการเหนื่อยบ้างแต่คิดว่า หลังจากร้องไปเนี่ยมันก็มีช่วงเวลาพักนะ ครับ ก็ได้นั่งพักผ่อนอยู่ในรถนะครับ ก็เดินทางจาก ที่กาญจนบุรีน่าจะประมาณ 4:30 อ่ะสมมุติว่าถ่ายรูปเสร็จแล้ว 4:30 เดินทาง 5:30 6:30 1:30 2:30 อ่ะตัดออกไปก็เป็น ได้พักประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ จาก4 ชั่วโมงจาก 4 โมงเย็น 4:30 ออกใช่ไหมแล้วก็ ก่อนร้องเพลงก็คือ 2 ทุ่ม นะครับ ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะครับให้น้องต้นข้าวได้ร้องเพลงให้ FC ได้ฟังกันแล้วก็ ตอนนี้กระแสน้องต้นข้าวมาแรงมากๆนะครับ ใครก็พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้วความดังนะครับก็ทำให้ ช่องแมงกาบี้ฟิล์มดังด้วยนะครับนะทุกคน อย่าลืมนะครับทุกท่านกดติดตามไว้นะครับช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับแมงกาบี้ฟิล์มก็จะได้ 300,000 sub เร็วๆนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าวันนี้ นะครับภายในคืนนี้จะได้ทะลุ 300,000 sub ไหมเพราะว่าตอนนี้ sub ผมขึ้นไปที่ 299,000 แล้วนะครับ อีกไม่ถึงพันนะครับอีกไม่ถึงพันผู้ติดตามก็จะได้ 300,000 sub แล้วนะครับเราจะได้ฉลอง 300,000 sub ด้วยกัน ในช่องแมงกาบี้จะได้เติบโต เป็นช่องใหญ่ต่อๆไปนะครับในอนาคตก็ แต่ว่าช่องล้านนี่ก็ถือว่ามันสุดยอดนะช่องล้านเนี่ยนะครับแต่ก็ค่อยๆไปครับเพราะเรายังไต่เต้าอยู่นะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวแมงกาบี้ก็จะได้เตรียมตัวไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ